ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงาน นายจิระศักดิ์ นนท์นาภา 1. ข้อมูลทั่วไป ข้าพเจ้า นายจิระศักดิ์ นนท์นาภา อายุ 35 ปี รับราชการครูเมื่อวันที่ 8 มกราคม 2556 ปัจจุบันอายุราชการ 8 ปี 2 เดือน วิทยฐานะชำนาญการ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาพละศึกษา จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ กรุงเทพมหานคร จบการศึกษาระดับปริญญาโท หลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี ได้รับการแต่งตั้งจากผู้อำนวยการโรงเรียนให้เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา และได้รับคำสั่งแต่งตั้งให้เป็นเจ้าหน้าที่งานอาคารสถานที่ ปัจจุบัน เป็นครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/2 มีนักเรียนทั้งหมด 26 คน 2. การจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน ได้รับมอบหมายให้สอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และมัธยมศึกษาปีที่ 3 การจัดการเรียนการสอนรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ได้จัดการเรียนการสอนเป็น1รหัส 2 วิชา คือ 1. วิชาสุขศึกษา 2. วิชาพละศึกษา การวัดผลและประเมินผล วิชาสุขศึกษาจะใช้ข้อสอบภาคทฤษฎีเป็นเครื่องมือในการวัดและประเมินผลเป็นหลัก ส่วนวิชาพละศึกษาใช้แบบทดสอบภาคปฏิบัติเป็นเครื่องมือวัดและประเมินผล เช่นตัวอย่างวิดีโอที่ได้นำมาเสนอนี้ ใช้แบบทดสอบภาคปฏิบัติ เป็นเครื่องมือวัดและประเมินผล แล้วนำคะแนน2วิชามารวมกันเพื่อตัดสินผลการเรียนนักเรียนต่อไป การจัดการเรียนการสอน ได้จัดการเรียนการสอนทั้งห้องเรียนปกติ และห้องเรียนออนไลน์ ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ เช่น Facebook กลุ่ม LINE กลุ่ม Google Classroom YouTube มีการสร้างสื่อการเรียนการสอนเป็นวิดีโอ อัปโหลดขึ้นช่อง YouTube โดยมีช่อง YouTube เป็นของตนเอง เพื่อให้นักเรียนได้เข้าไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้ในช่วงสถานการณ์โควิด ซึ่งเป็นนวัตกรรมสื่อการเรียนการสอนยุคใหม่ เพื่อให้ก้าวทันสถานการณ์โลกในปัจจุบันที่เรียกว่า New Normal 3. การบริหารจัดการชั้นเรียน ได้รวบรวมข้อมูลนักเรียน จัดทำเป็นข้อมูลสารสนเทศไว้ในชั้นเรียน แล้วออกเยี่ยมบ้านนักเรียนในชั้นเรียนที่ปรึกษา 100% ทุกคน มีการรวบรวมข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคลเพื่อวิเคราะห์ข้อดี ข้อเสีย จุดเด่นจุดด้อย เพื่อวิเคราะห์นักเรียน แล้วนำข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์มาแก้ไขปัญหานักเรียนต่อไป รวมจนถึงนักเรียนที่มีพฤติกรรมเสี่ยง ออกติดตามเด็กนักเรียนที่หนีออกนอกโรงเรียน เรียกมาอบรมเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้ดีขึ้น ที่มีปัญหาความเสี่ยงสูง ได้เรียกผู้ปกครองมารับฟังข้อมูล แล้วร่วมมือกันแก้ไขปัญหา ซึ่งได้รับผลการแก้ไขปัญหาเป็นอย่างดี ส่งผลให้นักเรียนที่ชอบหนีเรียนเป็นประจำ กลับมาเรียนเป็นปกติ 4. การพัฒนาตนเองและวิชาชีพครู ผ่านการอบรมออนไลน์ หลักสูตรความเสี่ยงภัยพิบัติธรรมชาติ และการปรับตัวการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของสพฐ.ร่วมกับมูลนิธิสุภนิมิตแห่งประเทศไทย ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อการขอมีวิทยาฐานะตามเกณฑ์ว.21 ที่ทางโรงเรียนพระทายพิทยาคมจัดขึ้น เป็นกรรมการตัดสินกีฬาฟุตบอล ในการแข่งขันกีฬาพระทายเกมขององค์การบริหารส่วนตำบลพระทาย นอกจากนี้ยังได้เข้ารับฟังคำชี้แนะแนวทางการจัดการเรียนการสอนออนไลน์จากรองผู้อำนวยการเขตและศึกษานิเทศ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม ร่วมอบรมสถาบันพระมหากษัตริย์กับประเทศไทย กับกองพันพัฒนา 22 นครพนม เป็นวิทยากรโครงการพัฒนานักเรียนทุนเสมอภาคที่โรงเรียนพระทายพิทยาคมจัดขึ้น เป็นกรรมการห้องสอบธรรมศึกษา และเป็นผู้ฝึกสอนกีฬาวอลเลย์บอลชายหาด ได้รับรางวัลที่ 3 กีฬานักเรียนนักศึกษาจังหวัดนครพนม 5. งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย เป็นผู้รับผิดชอบและเลขาการจัดการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนพะทายพิทยาคม โดยมีท่านสุภชัยโพสุ สส และรองประธานสภาผู้แทนราษฎรแห่งประเทศไทย เป็นประธานในพิธีเปิด ได้รับคำสั่งแต่งตั้งให้เป็นผู้กำกับกองลูกเสือชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ได้รับมอบหมายให้จัดทำอ่างล้างมือ และระบบน้ำประปาที่ใช้ร่วมกับอ่างล้างมือ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 รวมไปถึงการปรับปรุง บำรุง ซ่อมแซม ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานอยู่เสมอ เป็นผู้ประสานหน่วยงานภายนอกทั้งภาครัฐและเอกชนให้เข้ามาสนับสนุนทีมกีฬาวอลเลย์บอลหญิงของโรงเรียนพะทายพิทยาคม โดยมีท่านนายกริญญพัฒน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพะทายสนับสนุนเสื้อกีฬาวอลเลย์บอลหญิง 17 ตัว บริษัทสยามสมายจังหวัดนครพนมสนับสนุนเสื้อกีฬาวอลเลย์บอลหญิง 12 ตัว ได้จัดทำโครงการสานฝันปันใจให้นักเรียนเพื่อระดมทรัพยากรมาสนับสนุนทีมกีฬาวอลเลย์บอลกว่า 18,600 บาท เพื่อจัดซื้อรองเท้าให้นักกีฬาทุกคนและมอบเป็นทุนการศึกษาให้นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทั้งหมด 22 คน ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาครูแก้วครับ ประจำปี 2563 ได้รับรางวัลชนะเลิศ และส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาจังหวัดนครพนมประจำปี 2563 ปัจจุบันทำการฝึกซ้อมนักเรียนทุกวันหลังเลิกเรียน